พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สุขศึกษาและพลศึกษา
แมลงสัตว์กัดต่อย
สาเหตุ อาจเกิดขึ้นได้จากการทำให้แมลงหรือสัตว์มีพิษตกใจ เช่นแหย่รังผึ้ง หรือการเล่นในที่รกร้าง อับทึบ อาจทำให้โดนยุง หรือมดคันไฟกัดได้นะครับ
ยุงกัด อาการอาจทำให้เกิดตุ่มหรือผื่นแดง และมีอาการคัน การปฏิบัติตนเมื่อโดนยุงกัด หนึ่ง ล้างบริเวณที่โดนยุงกัดด้วยสบู่และน้ำสะอาด สอง ทาคาลาไมน์หรือขี้ผึ้งเพื่อบรรเทาอาการคัน หรือประคบด้วยน้ำแข็งเพื่อบรรเทาอาการต่างๆ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อย หนึ่ง ไม่เข้าไปเล่นในที่รก อับทึบ ไม่มีอากาศหรือแสงสว่างเพียงพอ สอง ไม่แหย่รังของสัตว์หรือแมลงมีพิษ เช่น รังผึ้ง ต่อ แตน มดคันไฟ เป็นต้นนะครับ สาม กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงภายในบ้าน สี่ ดูแลบ้านให้สะอาด ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก มดคันไฟกัด อาการ
รู้สึกปวดแสบปวดร้อน และมีรอยไหม้เป็นผื่นแดง หรืออาจเป็นตุ่มน้ำใสๆ
การปฏิบัติตนเมื่อโดนมดคันไฟกัด หนึ่ง ล้างบริเวณที่โดนมดคันไฟกัดด้วยสบู่และน้ำสะอาด สอง ประคบด้วยน้ำแข็งเพื่อบรรเทาอาการคัน ถ้ามีอาการคันมากอาจใช้สำลีชุบแอมโมเนียหอมเช็ด หรือทาคาลาไมน์เพื่อบรรเทาอาการคันนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อย หนึ่ง ไม่เข้าไปเล่นในที่รก อับทึบ ไม่มีอากาศหรือแสงสว่างเพียงพอ สอง ไม่แหย่รังของสัตว์หรือแมลงมีพิษ เช่น รังผึ้ง ต่อ แตน มดคันไฟ เป็นต้นนะครับ สาม กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงภายในบ้าน สี่ ดูแลบ้านให้สะอาด ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ผึ้ง ต่อ และแตนต่อย อาการรู้สึกปวดแสบปวดร้อน และมีอาการคัน มีรอยแดงบริเวณที่โดนต่อย ถ้าแพ้อาจจะมีอาการบวมแดง การปฏิบัติตนเมื่อโดนผึ้ง ต่อ และแตนต่อย หนึ่ง นำเหล็กในออก โดยใช้วัสดุที่มีรูเล็กๆ เช่น รูกุญแจ หลอดดูดนมเล็กๆ ครอบจุดที่โดนต่อย แล้วกดลงให้เหล็กในโผล่ขึ้นมา แล้วดึงเหล็กในออก สอง เช็ดบริเวณที่โดนต่อยด้วยแอมโมเนียหอม สาม รับประทานยาแก้ปวดเมื่อมีอาการปวด สี่ เมื่อมีอาการบวมมากอาจใช้น้ำแข็งประคบได้
ถ้ามีอาการรุนแรง ควรให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์ทันที
การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อย หนึ่ง ไม่เข้าไปเล่นในที่รก อับทึบ ไม่มีอากาศหรือแสงสว่างเพียงพอ สอง ไม่แหย่รังของสัตว์ หรือแมลงมีพิษ เช่น รังผึ้ง ต่อ แตน มดคันไฟ เป็นต้นนะครับ สาม กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงภายในบ้าน สี่ ดูแลบ้านให้สะอาด ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก